สำบายดี อยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 16.40 ครับพี่น้อง 16.40 น. พร้อมทางด้านเวทีเฮาครับ มืดซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ตกดอก ว่าหั่นก็ฮ้องตึมๆ มาก หนีแล้ว หนีออดหลอดแล้วครับ พร้อมมาม่วนมาสะเดิดนำกันครับ ตลาดเช็คอิน ตลาดเช็คอินพี่น้องครับ ตลาดเช็คอิน นิคมพัฒนาระยองครับ เบิ่งบรรยากาศในงานล่าสุด ผู้สนับสนุนเฮาครับ เอ็มร้อย กะทิอร่อยดีก็มาแล้วครับ นี่ครับ ตลาดเช็คอิน 2.5 ครับ นิคมพัฒนาระยองพี่น้องครับ มาครับ มา บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งร้านครับพี่น้อง ล่าสุดตอนนี้ครับ ใกล้จะ 5 โมงครับพี่น้อง ปลาหมึกบ่แดดครับ อันนี้ปลาหมึกบ่แดด ปลาหมึกบดครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาก็บอกเราอะ มันจะมีแผงลอยอีกเจ้า แต่ราคาเต็นท์มันขายได้
อากาศหน้างานตอนนี้ครับ ลมวีวี พัดสีว้อยๆ ลมว้อยๆ พัดมาสีวีวี บรรยากาศครับ เพิ่นว่าตลาดเปิดใหม่ๆ นี่คนหลายหลายพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็มาจองหลาย แต่ว่าเหตุไฉนเล่า ซุมื้อนี้มันไปตั้งเอาอยู่ริมถนนก็มีเนาะ ร้านค้าร้านขายตั้งอยู่ริมถนนแหน่ ตั้งอยู่นำเซวอกเซเว่นแหน่ เซเว่นก็เห็นแต่เปิดหลาย เซเว่นนี่มีซุหม่องเอาโลด เอาไปเอามามีซุหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้ ในอำเภอเจริญก็ โอ้ย หลาย ร้านก๋วยเตี๋ยว วางช่วงเที่ยงลูกค้าเพิ่นหลายหลายครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชานไม้ ชามไม้นี่ อันนี้สิเฮ็ดเป็น น่าจะเป็นไอ้ตลาดย่อยๆ นะครับ นี่ครับ กำลังสิตีโครงเป็นหลังคา หรือสิเป็นร้านอาหารบ่ บรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับ แดดร่มลมตกแล้ว ทีมงานเฮาได้หม่องนั่งดีซะแล้ว บ่ทันลุกเลย ได้หม่องนั่งดี มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆ
แหนม แหนม แหนมปิ้งพร้อม
แหนมปิ้ง โอ้ย ไม้จักบาทล่ะ คือเฮ็ดดี
15 บาทจ้า
มีบักพริกพร้อม
แซ่บคือหยังนี่
ไม้ 15 ติ
จ้ะ ข้าวเหนียวก็มี
อันนี้คันลักษณะนี้เฮ็ดเองเหรอครับเนี่ย
จ้ะ เฮ็ดเอง
เอาปิ้งสุกแล้วตินี่
สุกแล้วจ้ะ
ปิ้งห่อใบตองมันบ่ครับ หรือว่าปิ้งนั่นเลย
นี่ แบบนี้
เอาแบบนี้
แบบนี้เลย เฮ็ดใหม่ๆ
แหนม
เอาไปยำก็ได้ ไปทอดไข่ก็ได้
สุดยอด อยู่บ้านไหนนี่ อีแม่แม่ค้านี่ มาจากทางไหนครับ
อยู่หนองหาน อุดร
หนองหานอุดร บ่แม่นหนองหานสกลนี่เนาะ
หนองหานอุดร บ่ทันฮอดสกล
ก่อนสิฮอดสว่างนี่นะ
บ่
ผมไปดูอยู่ดอกหนองหาน
อำเภอหนองหาน
หนองหานแห่งนี้เคยมีนิทานกล่าวไว้ ได้เมือบ้านจักเทื่อบ่ครับ
เมืออยู่ บางเดือนหันเมือไปงานแต่งน้อง
ปีกายผมไปบุญบั้งไฟบ่หนองหาน
อืม
ปีกาย
บุญบั้งไฟเขาหรูหราคือหยังก่อนน้องหาน
นะครับแม่น
ผาแดงนางไอ
มันเป็นต้นตำรับนิทานเนาะเออประวัติศาสตร์มันเกิดจากแถวนั้นเนาะมันคันเฮ็ดก็ต้องจัดใหญ่ล่ะ นางยโสจั่งซี้ คันจัดก็ต้องจัดใหญ่แหล้ว
บุญบั้งไฟก็แต่น้อยๆพุ่นดอก
อืม
ใหญ่มาแล้วเฒ่ามาแล้วก็บ่ได้ไปเทื่อ
อันนี้
พาเพิ่นมาอุดหนุนยายเด้อ
ครับ ก็อยู่นี่ล่ะหมดคืน
เพิ่นเลิกประมาณจักโมงอะ
อยู่ มื้อนี้ตี 2ครับ
จ้ะ ยายก็สิไปตี 2พุ่นเนาะ
ตี 2พักอยู่ใกล้บ่ล่ะ
ไฟแดงพุ่น
อ๋อบ่ไกลดอกเนาะ วันมื้อปกติมันคนหลายบ่ตลาดเรา
บ่
มันมีตลาดมันมีร้านค้าหลายโพดเนาะ
นะ
ขึ้นนำเซเว่นนำข้างถนนนำจั่งซั้นมันหลายโพดนะ
ร้านค้าหลายโพด ตลาดเลยไฟแดงว่าตลาดใหญ่
อืม พัฒนานิคมบ่ติ นิคมพัฒนาเนาะเว้าผิดอีกแล้ว เออ
ฮะ
บ่พัฒนานิคมมันอยู่อั่นลพบุรีซั้นผมเว้าผิด อันนี้มันนิคมพัฒนา
อันนั้นนิคมน่ะอยู่หันร้อยไปหัน
เออ
ชลบุรี อันนี้นิคมพัฒนา
ชื่อใกล้เคียงกันน่ะเอิ้นหลง บรรยากาศ ตอนนี้ครับพี่น้อง มันเป็นช่วงหัวค่ำอยู่ครับช่วง เตรียม ร้านของ พ่อค้าแม่ขายอยู่ ก็เลยบ่ทันได้ถึงกับคึกคักปานใด สะเดิดที่นี่ครับถึงตี 2มาพี่น้องมา จวดตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ ยังก่อน
คนสิหลายบ่พ่อมื้อแลง
หลายแล้วเนาะ เพิ่นว่าเด้
เพิ่นว่า
เออเว้าบ่ได้ว่าเพิ่นว่า
กินข้าวไป
กินแล้ว กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่าย บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้อง 5 โมงแล้วล่ะ 4 โมงกว่าก็ไหลมาเป็น 5 โมงแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน